ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้ ผมทีมงาน Sxzer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Seven Day to Die นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการสร้างเตาหลอมนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่รู้นะครับว่ามันมายังไงนะ มันสร้างยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับว่ามันมายังไงนะครับ อ่ะครับ อย่างแรกนะครับ เดิมทีเตาหลอม มันจะมีอยู่นะครับ แต่ว่าเนื่องจากระบบแพทใหม่มานะครับ มันมันจึงทำให้ระบบเตาหลอมมันหายไปนะครับ เลยต้องไปหาหนังสือเล่มหนึ่งมานะครับ เล่มหนึ่งที่ว่าคือเล่มนี้นะครับ เนี่ยคือ เล่มนี้มันจะบอกตามตัวเลยนะครับ ว่ามันทำอะไรนะครับ ว่ามัน forest คือเตานะครับ ดังนั้นถ้าในนี้เราไม่มีนะครับ เราก็ต้องหานะครับ หามานะครับไอ้หนังสือเล่มนี้ไม่งั้นเราทำไม่ได้นะครับ เตาหลอมนะครับ โอเคครับ นั่นอย่ารอช้าเลยครับ เราเรียนกันเลยดีกว่านะ เพราะผมหามาผมก็ยังไม่ได้กดใช้นะครับ ผมไปหาในเมืองมานะ เดินโตโร่มานี่โดนผีลุมตบ ไปหลายยกเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนแรกก็ว่าอยู่ว่าจะเอาคลิปลงอยู่นะครับ แต่ว่าผมสงสารตัวเองนะครับ ผมเลยไม่เอานะฮะ โอเคครับ ผมเรียนแล้วนะครับ อ่า โอเคครับ เท่านี้ผมก็เรียนไปเรียบร้อยนะครับ อ่า พอนี้ผมเรียนปุ๊บ มันก็จะมีอันนี้มานะครับ นี่ขึ้นหน้าต่างเตามานะครับ โอเคนะครับ มันต้องใช้หินจำนวนแปดชิ้นนะครับ แล้วก็เหล็กท่ออันหนึ่งนะครับ คราวนี้เราก็อย่ารอช้าครับ คบเพลิงมีอันเดียวนะครับ <laughs> ผมบ้านผมนี่จนนะคบเพลิง เอ๊ะ เราจะโง่ทำไมเนาะ เอาลงไปก่อนนะครับ ผมต้มดีกว่านะครับ ต้มเลย อย่ารอช้านะครับ เพราะว่า มันต้องใช้นะฮะ โอเค ไอ animal fat นี่คือไขมันสัตว์นะครับ คือมันจำเป็นมากนะครับสำหรับทำคบเพลิงนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่าคบเพลิงทำยังไงนะครับ ต้องมี animal fat นะครับ animal fat รวมกับกิ่งไม้นะครับ กิ่งไม้แล้วก็หญ้านะครับ เราก็จะได้คบเพลิงแบบนี้อันนึงสำเร็จรูปนะครับ โอเคนะครับ อ่า คราวนี้ผมจะไปหาหินจำนวนแปดชิ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้มันมองไม่เห็นนะ มันมืดมาก มืดจริงๆนะฮะ ผมต้องถือคบเพลิงนะครับ ไม่ไหวฮะ มันมืดเหลือเกินนะฮะ โอเคนะ เดินลุยกันเลยฮะ อ่า อ่า เจอหนึ่งก้อนนะฮะ หนึ่งก้อน ปุ๊บ ปุ๊บ เดินสำรวจนะฮะ เดินสำรวจไปเรื่อยๆนะฮะ เจอไม่เจอไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเจอผีขึ้นมาผมวิ่งนะฮะ เพราะว่าผีมันวิ่งนะฮะ แล้วบ้านผมมันไม่ได้สว่างแล้วนะ บ้านมืดตึ๊บ <laughs> อยู่กลางป่านะฮะ น่ากลัวยิ่งนักนะฮะ โอเค หิน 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 เอาเก็บหินนะ เก็บหินนะฮะ ปุ๊บ อ่า เก็บเครื่องมือนะฮะ อ่า เดินเดินไปเรื่อย โอ้ สามชิ้น สามก้อนนะฮะ สามก้อน มีกี่ก้อนแล้วนะ อ๋อ สิบสองก้อนแล้วนะครับ อ๋อ ตอนนี้ผมพอใจแล้วครับ แต่ยังอยากเก็บอีกครับ ตอนนี้จะกลับบ้านดีกว่านะ เพราะว่าบ้าน ตอนนี้รู้สึกว่าจะปลอดภัยที่สุดสำหรับผมนะ ที่อื่นไม่รู้นะครับ แต่ที่นี่ผมปลอดภัยนะ โอเคครับ มาเรามาถึงแล้วนะครับ ผมก็ปักคบเฟิร์มเหมือนเดิมนะ ปุ๊บ อ่า บ้านผมก็สว่างนะฮะ โอเคนะครับ เราพอนี้เราได้มานะครับ ตามอุปกรณ์นะครับ อ่า เราก็ต้องมีการทำนะครับ หนึ่งปุ๊บ หินจำนวน แปด ก้อนนะครับ ลงตามปกตินะครับ ใครที่สงสัยว่ามันอยู่หมวดไหนนะครับ มันอยู่ที่ไอ้ช่างตีเหล็กนะครับ ไอ้แท่งตีเหล็กเนี่ยครับ แล้วถ้ามีอุปกรณ์ปุ๊บมันจะขึ้นให้เลยนะครับ โอเคนะครับ ผมสร้างเตาหลอมได้แล้วนะครับ อ่า รอนะ รอ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่เนาะ โอเค คราวนี้ผมจะสาธิตการทำคบเพลิงนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ อีกอย่างนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ ทำคู่ไปเลยนะครับ รับระบบคู่ไปเลย <laughs> โอเคครับ อันนี้ผมก็ต้องเอาหญ้าไปย่อยก่อนนะครับ ทั้งหมด สิบสาม ชิ้นนะฮะ เพื่อให้ได้ของคุณภาพมานะฮะ แต่ตอนนี้ผมไม่รอช้าเพราะผมอยากลงเตามากแล้ว เพราะว่า ผมเจ็บปวดมากนะฮะ โอเค เตานะครับ ผมได้มาแล้วนะครับ เตาในการผลิตนะฮะ ได้เตามาแล้ว แต่ก็ต้องมีอุปกรณ์อีกอย่างนะครับ ในการที่เราจะ ไปทำเป็นแท่งเป็นอะไรนะครับ เป็นบงเป็นบาร์อะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยไอ้พวก เดี๋ยวรอนี้ให้เสร็จก่อนนะ ผม จะสาธิตการทำคบเพลิงให้ดูนะฮะ คราวนี้ผมก็ติดรอบบ้านแล้ว เพราะว่ามันมืดมากนะบ้านผมนะ โอ้โห นี่แสงตะวันนี่สว่างมากเลยครับ โอ้โห โคตรฟินเลยครับ โอ้โห ข้างหลังพระจันทร์นะ ข้าง ข้างหน้าพระอาทิตย์นะฮะ โอ้โห ผมฟินมากเลยครับ มันลงอันนี้มันขึ้นนะฮะ โอเคนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับ โอเค เราก็มาทำเลยนะครับ มาทำ มาทำ มาทำคบเพลิงกันนะ คบเพลิงก็ทำอย่างง่ายนะครับ ก็ลงตามปกตินะ กิ่งไม้สิบสามอันนะฮะ ปึ๊บ ลงไปอีกสองอันนะฮะ อันนี้มีสิบสามอัน เราก็ใช้ให้คุ้มนะฮะ ใช้คุ้มหนึ่งอันแล้วครับ หนึ่งอัน หนึ่งอัน สองอันนะครับ เอ่อ ถ้าเป็น ซีรีส์ก่อนๆนะครับ ถ้าเป็นแบบเวอร์ชั่นเก่านะครับ มันจะ คบเพลิงจะรวมกันนะครับ ได้ทั้งหมด หกสิบสี่ อันนะครับ แต่เวอร์ชั่นใหม่นี่มันปรับให้กวนประสาทขึ้นครับ เพราะว่า มันกลัวคบเพลิงมันหนีกันมั้งครับ เขาเลยจับแยกกันนะ จับแยกให้แบบว่า